โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MY NAPHAT Channel นะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาทำการแก้ไขปัญหาเวลาเราสตาร์ทเครื่องอตอนเช้าเนาะหรือเวลาที่แบบว่าเครื่องเย็นเนี่ย เวลาเราสตาร์ทครั้งแรก หรือเวลาเราเหยียบออกตัวไปเนี้ย ก็จะมีเสียงดังจี๊ดจี๊ดบริเวณหน้าเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะเคยเจอเนาะถ้าเกิดความรำคาญนะครับโอเคครับผมจะทำการสตาร์ทเครื่อง ให้ดูปัญหานะครับและทำการ ขับรถให้ดูนะครับโอเคครับไปดูปัญหากันได้เลยนะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่อ่าเราผมได้ทำการขับรถให้ดูแล้วเนาะอ่าก็จะมีเสียงอ่าดัง จี๊ดจี๊ดอ่าบริเวณหน้าเครื่องเนาะ ก็จะเกิดขึ้นปัญหานี้ก็จะเกิดขึ้นอ่าตอนที่อ่าเครื่องยนต์เราอ่ายังเย็นอยู่ อ่าหรือตอนเช้าๆเวลาเราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกแล้วเวลาแล้วเอาเวลาเราขับออกไปเราเหยียบปุ๊บอ่า อ่าข้างหน้า อ่าเสียงก็จะดังบริเวณหน้าเครื่องยนต์เราอ่ะดังจี๊ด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 อ่าซึ่งปัญหานี้นะ ก็ผมจะแนะนำคืออ่าอันดับแรกก็คือให้ทำการปรับตั้งสายพานให้ตึงนะครับ ถ้าเกิดอ่ายังอ่า ปรับตั้งสายพานให้ตึงแล้วยังเสียงนี้ยังไม่หายนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนอ่าลูกรอกสายพานนะครับ โอเคครับอ่าผมจะไปทำอ่าทำการตั้งอ่าสายพานอ่าให้ดูนะครับไปดูอ่าวิธีการอ่าตั้งสายพานกันได้เลยนะครับ โอเคครับนี่ก็อ่าจะเป็นสายพานนะสายพานหน้าเครื่องของเราเนาะ อ่าซึ่งผมก็จะทำการอ่า ปรับตั้งสายพานให้ตึงนะครับเราทำการ อ่า อ่า ทำการบีบให้ดูนะ ซึ่ง จับดู ก็จะมีอาการอ่า หย่อนอ่า นิดนึงนะครับ ซึ่งเวลาขั้นตอนในการเช็คเราก็ทำการบีบลงนี่แหละอ่า ก็จะมีอาการอ่าหย่อนนิดนึง อ่าต่อไปเราก็จะมาทำการอ่าปรับ ตั้งสายพานกันนะครับ โอเคครับ อ่าโอเคครับเครื่องมือในการอ่าปรับตั้งสายพานนะผมก็จะใช้ตัวนี้ชุดนี้อ่ากอเก็กกอแกกตัวใหญ่อ่าตัวเล็กแล้วก็ อ่าประแจอ่าแหวนเบอร์สิบสามอันนี้เราเตรียมไว้เฉยๆนะ ตัวนี้ก็จะใช้เบอร์สิบสามทั้งหมดเลยสามสิบสาม ในการปรับตั้ง มันก็จะมีอ่าโบนที่ให้เราทำการปรับตั้งอ่ะส่วนมากอ่าขันตรงลูกรอก ขันลูกรอกใช่ไหมลูกรอกอ่ะก็จะเป็นเบอร์สิบสามเนาะ ในการขันลูกรอก มาฝั่งนี้ อ่า เห็นไหมกุญแจเบอร์สิบสามในการอ่ะขันอ่าให้ตึงหรือให้หย่อนนะครับ อ่าในการตึงสายพาน ซึ่งคลิปอ่าคลิปในการอ่าปรับตั้งสายพานผมก็ได้ทำการอ่าได้ทำไว้อ่าก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อ่าซึ่งใครอ่าอยากจะดูก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเคครับ อ่ามาดูอ่าวิธีการอ่าปรับตั้งอ่าสายพานกันได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับอ่าหลังจากที่อ่า ผมได้ทำการอ่าปรับตั้งสายพานนะครับให้ตึงแล้วนะ ตึงแล้วครับ อ่าต่อไปเราก็ อ่า จะอ่าไปทำการสตาร์ทเครื่องอ่าฟังเสียงดูนะครับว่าอาการเสียงดังจี๊ดจี๊ดอ่ะอ่าจะหายไปหรือไม่ครับโอเคครับไป อ่าทำการสตาร์ทเครื่องอ่าดูกันได้เลยนะครับ โอเคครับอ่าเห็นไหม พอสตาร์ทขึ้นมา อ่าเสียงก็ไม่มีละอ่าต่อไปผมก็จะทำการใส่เกียร์ D ดูนะแล้วก็ทำการเดินหน้าไป เห็นไหมไม่มีละ ถอยหลัง โอเคไม่มีเสียงแล้วนะ เงียบ โอเคนะ อ่า หน้าก็ ไม่มีเสียงดังนะครับเสียงดังอ่าที่ก่อนหน้านี้ดังจิ๊ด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 เวลาเราสตาร์ทเครื่อง โอเคครับอ่าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT Channel ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ